ครับ อยู่กับทีมงานอัศวินแม็คโครนะครับ วันนี้ก็เป็นการทำงานของทีมงานเป็นวันที่ห้านะครับผม ก็อันนี้คือกำลังย้ายคันนะครับ เพราะว่าจะดัดคันใหม่นะครับ เพราะว่าทรงบ่อเก่ามันไม่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ นี่ก็ทำการรื้อคันใหม่หมดเลย ก็ตอนแรกที่ถ่ายมาคันนี้ก็ยังอยู่นะครับ นี่ก็รื้อหมดแล้วนะครับ แล้วก็คันนี้ก็รื้อแล้วนะครับ คันนี้นะครับ แนวยาวนี่รื้อหมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวทำคันใหม่นะครับผม ก็รอชมกันนะครับ ว่าจะผลงานออกจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็ให้แมคโครย้ายคันนะครับ ส่วนแทรกเตอร์กับแทรกเตอร์สองคันนะครับ ก็ทำการอัดดินข้างคันบ่อนะครับ เพื่อพอกให้คันมันสวยงามนะครับ ให้มันตรงนะครับ นี่คือก็กำลังดันดินที่แมคโครขุดไว้นะครับ แบบที่ผมบอกนะครับ ว่าทำไมไม่กองเป็นภูเขานะ ถ้ากองเป็นภูเขามันก็จะดันลำบากนะครับ มันต้องดันข้างๆออกไปนะครับ ส่วนถ้าเรากองอย่างเงี้ยคือเราขึ้นไปบนดินแล้วเราดันได้เลยแบบนี้นะครับ ดูนะครับโอเคครับ มาดูแมคโครต่อนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูแทรกเตอร์ดันดินนะครับ เดี๋ยวห้านาทีค่อยดูแทรกเตอร์กันนะครับ ก็ดูแมคโครไปพลางๆก่อนครับผม ก็เห็นเขาขึงปักไม้มาให้นะครับ ก็ยิงตามไม้เลยนะครับ แต่คันนี้ก็ยังไม่ตรงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าที่มันมันไม่ได้มันไม่ได้เหลี่ยมนะครับมาทำบ่อที่นี่ใช้กุ้งกี่สามใบครับ กุ้งกี่ดิ กุ้งกี่ติดรถ แล้วก็กุ้งกี่ซอย แล้วก็กุ้งกี่กวาดเลนนะครับ โอ้โห เปลี่ยนเป็นว่าเล่นเลยครับผมเดี๋ยวเราไปชมกันข้างหน้าดีกว่าครับ ครับผม มาชมกันข้างหน้ากันครับอ๋อ กุ้งมันตายครับผม เนี่ยครับ เนี่ยครับ กุ้งมันตายครับ ตัวประมาณเท่านิ้วก้อยนะครับผม ดูครับ จับไม่หมดนะครับ กุ้งมันตายครับ เขาเลยตัดสินใจครับ ทำบ่อใหม่เลย ผมอุตส่าห์ลงลุยเลนลงมาถ่ายรูป เอ้ย ถ่ายให้พี่ๆได้ติดตามผลงานของผมเลยนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ โปรดให้ผมด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากกดติดตามผลงานของอัศวินด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปจากทางเรานะครับ ใครสนใจก็โทรมาติดต่องานได้นะครับ ใกล้ไกลไม่เกี่ยงนะครับ ก็ลองทักมาคุย ลองโทรมาคุยสอบถามราคาดูนะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็มีนะครับ แอดไลน์มาก็ได้นะครับ เอาเบอร์โทรศัพท์แอดไลน์มาก็ได้นะครับ มา มาลองมาคุยมาคุยกันนะครับผม หรือจะโทรมาก็ได้นะครับ หรือจะทักเฟซมาก็ได้นะครับ เราเราดูแมคโครห้าทีครับ ดูแทรกเตอร์ห้าทีครับ วันนี้ นี่จะตักตีนตะไอ ตีนคันออกนะครับ แล้วก็เดินย่ำเลย ครับเดี๋ยวเราไปดูแทรกเตอร์กันบ้างครับผม เราดูแมคโครจนเบื่อแล้วเดี๋ยวเราไปดูแทรกเตอร์ดันดินกันบ้างครับ ครับมาดูแทรกเตอร์กันครับ ดูครับดันดินสองคันนะครับผม ดูดินที่ใบมีดนะครับ ไปเต็มที่ครับไปเต็มที่ ทำงานเราต้องเต็มที่ครับผม มันก็เป็นรูปเป็นร่างบ่อแล้วนะครับ อันนี้ดีสามครับผมดีสาม คันนี้ตัดตีนคันครับ <laughs> เล่นเล่นพี่พรเล่นแล้ว คำคำครับผมทีมงานเราครับ คุยง่ายครับ ตอนแรกเจาะดินครับใช้เกียร์หนึ่งครับผม พอรถ ลอยตัวแล้วเราก็ใส่เกียร์สองดันดินนะครับผม เพื่อที่จะให้ทำงานมันเร็วขึ้นนะครับ เรามาดูคันนู้นบ้างดีกว่าครับผม คันนี้ พี แอล ครับผม คันนี้ ดี สอง พี ครับ ไม่มี L ครับผม ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ดินมันเหนียวหน่อยครับผมดินมันเหนียว ครับผม